จะเกิดอะไรขึ้น อยากกินไก่ KFC ก็อร่อยไหม เฮ้ยใช่ไหมเหรอ ช่างไอ้ช่างไม่จะต้องการเลยโดนโทษ หิวเลย
อืม อืมใครเอ้ย
เจือ กัด
เฮ้ยเซ็งเฮ้ย
แค่
อะไรเนี่ยอ่ะ KFC อะไร ไปกันที่
ขอกินไก่
จ้า
<laughs> ขอบใจ
ไก่ KFC
น่าอะไรเนี่ยเหรอ20
เฮ้ยไก่
ปีต่อมา
เฮ้ยเซ็งเลย
นานนี้ก็อร่อย ผู้หญิงนอนเลย อะไรเนี่ย
ได้เวลานอนแล้วฝันดี
ผู้ชายนอนเหรอคือใคร ฉันไม่ได้เงินแต่ก็ต้องกินไม่ได้เลยนะ เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ
เอ็งดี นอนดีนอนดี
เอ้ยกอดเลย ผู้แกดู
เฮ้ยนอนไปดิ
ไปมาได้เลย
แล้ว ฉันต้องการได้เลย
เฮ้ย
เยอะ
รายการนะ
เอาเลย
ไม่เฮ้ย เราก็ทักอะไรเหรอปีศาจร้ายกาจ